ช่วงนี้นะคะพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เท่าที่จำได้หน่อยฟังอาจารย์พูดเรื่องนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะแต่ว่าณวันนี้หลายคนเพิ่งจะเริ่มเข้าใจด้วยแต่ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดเรื่องของเซลล์ทีพิฆาต
ครับ ครับ
ถามอาจารย์เรื่องข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ก่อน
ครับ
เรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19
ก็มีข่าวว่าการทดสอบขั้นแรกในกลุ่มคนจำนวนเล็กน้อย ก็มีการสร้างภูมิต้านทานคือแอนติบอดีขึ้นมา แต่แอนติบอดีก็ ขณะนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าอาจจะอยู่ไม่นาน แล้วมันก็จะหายไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสร้างขึ้นมามันก็มีประโยชน์น้อย แต่มีประโยชน์จริงๆก็คือสร้าง killer T cell ซึ่งคุณหน่อยก็จำได้ฮะผมพูดเรื่อง killer T cell มาตลอดเวลา จริงๆอาจจะ 7-8 ปีแล้ว แต่ผมกลัวว่าคนไทยจะจำไม่ได้โดยใช้เรียกว่าเซลล์ T พิฆาต
ค่ะ